สวัสดีครับ พบกับผมริวพัสกรในช่อง Sci-Fi สตอรี่ กันอีกเช่นเคยนะครับ และในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงตัวละครอย่าง Ms. Marvel หรือ กมลาข่าน ที่นำแสดงโดยนักแสดงสาวอย่างอิมานเวลานีซึ่งก็เรียกได้ว่าตัวละครอย่าง Ms. Marvel นั้น เป็นตัวละครที่มีความใหม่ทั้งในภาพยนตร์และใน comics ครับ ซึ่งใน comics กมลาก็เป็นเพียงเด็กสาวที่มีเชื้อสายปากีสถานที่ใช้ชีวิตอยู่ในนิวเจอร์ซีย์ซึ่งเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นติ่งซูเปอร์ฮีโร่ที่เรียกได้ว่าคลั่งไคล้ในซูเปอร์ฮีโร่ไม่แพ้กับแฟนมาเวลอย่างพวกเราเลยนะครับ ซึ่งฮีโร่ที่เป็นไอดอลที่เธอชื่นชอบที่สุดก็คือกัปตันมาเวลซึ่งก็จะสังเกตได้จากโปสเตอร์และหลาย ๆ อย่างในตัวเธอนะครับที่มักจะมีความเกี่ยวข้องกับกัปตันมาเวลอยู่เสมอ ซึ่งตัวละครของเธอเนี่ยก็ดูเหมือนจะธรรมดานะครับ แต่จุดเปลี่ยนของชีวิตเธอเนี่ยมันเริ่มต้นหลังจากที่เธอได้รับพลังมา ซึ่งใน comic นั้นเธอก็โดนควันคริสตัลเทอริเจนนะครับที่ทำให้มนุษย์เนี่ยกลายเป็น Inhuman นั่นเองครับ ซึ่งคนที่กลายเป็น Inhuman เนี่ยก็จะได้รับพลังและเอกลักษณ์ที่มีความเฉพาะตัว ซึ่งก็เรียกได้ว่ามีความคล้ายคลึงกับพวก mutant หรือมนุษย์กลายพันธุ์ใน X-Men นั่นเองครับ เพียงแต่ Inhuman นั้นความจริงเกิดจากการทดลองของเอเลี่ยนชาวครีนั่นเองครับ ซึ่งพลังของกมลาข่านใน comics นะครับ ก็คือเธอเนี่ยสามารถยืดหดส่วนต่างๆของร่างกายได้ หรือทำได้แม้กระทั่งขยายตัวเองให้ตัวใหญ่ขึ้น แต่ดูเหมือนว่าใน MCU นะครับจะมีการปรับรูปแบบพลังและต้นกำเนิดของพลังใหม่ ซึ่งผมคิดว่า MCU คงไม่อยากให้พลังของ Ms. Marvel ดูไปซ้ำซากกับ Reed Richards ที่จะปรากฏตัวในภาพยนตร์ Fantastic Four ในอนาคตครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องต้นกำเนิดพลังของกมลาข่านใน MCU กันครับ เนื่องจากณตอนนี้เรายังไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ ซึ่งถ้าให้เราวิเคราะห์จากสิ่งที่เห็นตอนนี้นะครับ เธออาจจะไม่ได้เป็น Inhuman เหมือนกับใน comics ครับ แต่เหมือนกับว่าเธอเนี่ยโดนม่านพลังอะไรสักอย่างเข้านะครับ ซึ่งคล้ายคลึงกับโมนิก้าแรมโบในตอนที่เธอผ่านม่านพลังของวานด้า ดังนั้นผมจึงคิดว่าม่านพลังนี้อาจจะไปกระตุ้นอะไรบางอย่างในร่างกายของกามาลาทำให้พลังของเธอตื่นขึ้น ซึ่งนี่อาจเป็นการบอกใบ้เป็นนัยๆของ MCU ว่ากำลังปูทางให้มนุษย์กลายพันธุ์หรือ Mutant เข้าสู่ MCU หรือไม่ เนื่องจากสิ่งที่เราเห็นก็คือม่านพลังที่ผ่านตัวกามาลาไปนั้น ดูจะไม่ได้ส่งผลกับคนอื่นที่ยืนอยู่แต่อย่างใด แปลว่ากามาลาอาจมียีนส์หรืออะไรบางอย่างที่ทำให้พอเธอถูกม่านพลังนั้นกระตุ้น จึงทำให้พลังของเธอตื่นขึ้น เช่นเดียวกับวานด้าที่ตอนเธอยังเป็นเด็ก ก็เหมือนจะมีพลังบางอย่างที่สามารถบิดเบือนความเป็นจริงได้อยู่แล้ว พอถูก Infinity Stone กระตุ้นยีนส์ในตัวเธอ จึงทำให้พลังของเธอตื่นขึ้น ซึ่งนี่ก็ถือเป็นหนึ่งในทฤษฎีที่มีความน่าสนใจมากครับ จากที่เห็นนะครับพลังของกมลาข่านถูกเปลี่ยนไปจากที่เคยเป็นยางยืดนะครับ ก็ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะสามารถสะท้อนม่านพลังงานออกมาจากร่างกายของเธอได้ สามารถปรับขนาดรูปร่างรูปทรงของพลังงานได้ตามที่เธอต้องการ ซึ่งเราก็จะเห็นฉากฉากหนึ่งนะครับที่เธอเนี่ยสามารถวิ่งบนอากาศได้โดยเสกม่านพลังมาเป็นพื้นให้เธอเหยียบ ซึ่งม่านพลังงานของเธอนั้นก็มีสีและโทนในรูปแบบที่คล้ายคลึงกับกัปตันมาเวลและโมนิก้าแรมโบ มันอาจจะเป็นพลังงานชนิดเดียวกันหรือไม่ เราก็คงจะต้องรอดูทั้ง 3 ร่วมหน้าจอกันในภาพยนตร์ The Marvels ในอนาคตนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง Sci-Fi Story แต่ก่อนจะจากกันไป เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ ผมพร้อมรับฟังทุกความคิดเห็นของทุกคนครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย